นอนไปเยี่ยมพิงพี่นะ ดูครับ
หนูดาวมีสติกเกอร์หลายแล้วนะครับ โดยพิมพ์ไปว่าช้างพลายดาวมงคล แล้วกดไปตรงคำว่า Creator ครับ ก็จะเห็นสติกเกอร์ของหนูดาวปรากฏขึ้นมา สามารถเลือกดูได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผม ขอบคุณครับ ทำอะไรอยู่อาบน้ำแป๊บ
ให้ชวนพี่เล่นนะครับ ดาวเอ้ย อ๋อ ดู อะไรดาวเดือน เฮ้ยรถแตก เอา ดาวถูกพ่อเลยลูก เอา เป็นหางเดือนเอา ดาว เอาไงลูก เอาเดี๋ยวนะ ดูพฤติกรรมของหนูดาวครับเล่นกับพี่ แกล้งพี่อย่างเดียวเลย ถอยเดือนถอยลูกถอย ถอยถอย ไปทำถูกน้องเออ เถึกน้อง ถอยลูกถอยถอยเดือนถอยมาเลยมา ถอยมา คิดอะไรกับน้องนั่นฮะ มามา เอาลงมา เอา เอามา มาดาวเดี๋ยวนะมามามา มาเลยมา ถอยมา ถอยมาอุ้ย เดี๋ยวมา เดือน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 คิดอะไรกับน้องเดือนไม่เอาลูกเดินดูกันดีๆ ดูสังเกตอ่ะพี่จะเอาจริงไปคิดอะไรกับน้องลูก ให้ดาวยังไม่กลัว ดู ได้ไปกดน้องแล้วลูกถูเบาๆลูกเอ๊ะ ดู ทำน้องแรงได้เดือนนี้ คิดไม่ซื่อแน่แน่แน่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไปคิดกับน้องไม่ซื่อเลยกับน้องไม่ซื่อเลยเอง ก็เล่นไปวะเล่นดีๆ ใส่ใหญ่พี่กับน้องครับแต่ว่าพี่นะคิดไม่ซื่อกับน้องแล้วนี่ เอาเอ้ยไม่กลัวพี่เหรอเอง ไม่เอาลูกเล่นเบาๆเล่นเบาๆเล่นกันหยอกกันเบาๆ เพชรแม่ยิ่งมาอยู่ เฮ้ยดู ทำอะไรกันน้องดาวเดือนเอ้ย ดูจะขึ้นน้องเดือน เจ็บหลังน้องลูกถูกหลังน้อง เดือนแมวลูก เดือน ต้องใช้เสียงนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าหนูพี่เดือนก็โตแล้วจะเล่นกับน้องแรงเกินไป นู่นเดินเล่นแล้วครับ ดาวไม่มีเพื่อนเล่นแล้วพี่เดินพ่อด่าพ่อบ่นแล้ววิ่งไปนู่นแล้ว เมื่อกี้ทำไมหนูคึกอยู่ลูก แล้วพี่เดือนมาแล้วพี่เดือนมาแล้ว เดือนมาแล้ว โอ้ยเดือนไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไอ้นี่คิดไม่ซื่อกับน้องเลย ดู ดูครับดูก็ทำหยอกน้องเล่นกับน้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่เอาลูก ตามภาษาเด็กครับ พี่เขาก็ยังไม่โตเท่าไหร่นะครับ 8-9 ปีแต่เวลาเขาเล่นก็จะเล่นแรงเดือนไม่เอาลูก เจ้าน้องมุดท้อง ฮิฮิฮิ มุดท้องอย่างเดียวครับมุดท้องอย่างเดียวครับ ไม่ทำกันนะครับแต่หยอกเล่นแต่มันแรงเกินไปที่เราคาดคิด เดือนจี้ ไม่เอาลูก เอามุดท้อง เดือนเฮ้ย ไป เฮ้ มาได้ไหม เล่นดีนะ พี่กับน้องนะเฮ้ย มาแล้วเห็นช้างเชือกอื่นมาแล้ว ดาวเห็นช้างเชือกอื่นนะ เนี่ยครับเหตุผลที่ผมปล่อยไม่ได้ครับมีช้างอยู่ข้างๆ น้องเลยไม่ยอมพี่พี่ก็ไม่ยอมน้องนะ หลังน้องนะลูกหลังน้องนะ เดือน ถึงน้อง เดือนเบาๆ ดูสายใหญ่พี่กับน้องครับ เราเล่นเขาไม่ได้เล่นแบบว่าทำร้ายกันนะครับ แต่ว่าเจ้าเดือนนี้เราจะ คึกขนองเวลาแบบประมาณว่าอยากผสมพันธุ์นะครับ ดูแกล้งน้องครับ หันตูดใส่กัน ร้ายจริงทั้งพี่ทั้งน้อง เฮ้ย เล่นกันอยู่นั่นแหละมันเข้าบ้านเลยลูก ไหนแน่ นอนให้น้อง ขี่เอ้า ได้ใจจริงๆเอ้ยทั้งพี่ทั้งน้อง ดูครับสังเกตขาครับ ถ้าตัวเล็กขนาดเท่าๆกันนะครับก็คงจะดีนะครับเพราะว่า มันจะเล่นกันสนุกดีกว่านี้ครับเพราะว่ามันเล็กอันนี้พี่เดือนเราโตแล้วครับ จะเล่นอยู่ประมาณนี้ดูครับดู พยายามจะเอากับพี่นอน แล้วครับนอน ไอ้แน่เอ้ย เฮ้ยระวังถูกน้อยลูก นี่ครับสังเกตครับ พี่เดือนจะรูปลักษณะโยงๆนิดหนึ่งหมูดาวเราจะเหมือนกับอะไรนะ หมูอ้วนเหมือนกับ FC พูดเลย นี่ คานเหมือนทหารแล้ว ทั้งพี่ทั้งน้องเลย ไม่คิดถึงแม่ลูก เมื่อกี้ผมก็ไปเอาหญ้าเอาน้ำให้กินครับดูดูครับน่ารักมากครับ รีบนอนไปเยี่ยมพิงพี่ ดูครับสังเกตดีครับ โอ้โห คลิปนี้ดูหายากมากนะครับที่โอกาสที่ผม ไม่ได้ค่อยได้ถ่ายคลิปพี่กับสายใยพี่กับน้องได้เล่นถึงขนาดนี้นะครับโอ้ยดูถึงจ้าเดือน เมื่อกี้ติดถูกตา ดาวไม่กลัวครับ ดาวไม่กลัวครับ เฮ้ยเฮ้ยอย่าทำน้องแรงเว้ย เฮ้ย เดือน เฮ้ย เอาสุดท้ายนี้ก็ขอเพียงจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับ ช่วยสับตะไคร้กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องช้างพลายดาวมงคลนะครับ เดี๋ยวไม่ได้ครับเล่นนานกว่านี้ครับกลัวพี่กับน้องครับตีกันครับผม ดูครับ สวัสดีครับ